เจอกันยามเช้า มาทางนี้ก่อนเด้อ มาหดสวนทางนี้ก่อน ไปทางไหนแล้วล่ะน้องเหมียวอ่ะ มาแม่มาแม่ มาหดสวน ทางนี้ก่อน ก่อนหดสวนค่ะ เหลืออยู่งานหนึ่ง เหลืออยู่งานหนึ่งแหม กินก่อน แก้เบิด เหลืออยู่งานหนึ่ง อืม อืม แซ่บอยู่เลยล่ะพี่น้อง ใครเคยกินบ่กล้า แซ่บอยู่ อืม เอาน้ำหัวน้ำสวนเขา กระถินริมรั้ว หัวต้นมะฮุง อืม แซ่บจังเลย หานะ อืม พอได้อยู่นะ เพื่อนขา โหต้นมะพร้าวกัน โหต้นไม้ โหต้นมะกรูด มะนาว ย้ายหัวต้นไม้กันเด้อ ต้นมะกรูดนี่ต้นมะกรูด มะกรูด ส้มโอ มะม่วง มะกรูดมะม่วง มะพร้าว หมดเพิ่นกัน หาเพิ่น มะพร้าวด้วยค่ะมะพร้าว มะกรูดมะม่วงมะพร้าว มะขาม มะม่วงมะพร้าวมะขามเนาะค่ะ น้อยหน่าอีกคือเก่า